อ๋อ สวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเดิมนะครับ ช่องคนาชัย วันนี้ก็อยู่กับข้าวหน่อยนะฮะ ก็หลายคลิปแล้วก็มีแต่มันสำปะหลัง นี่ฮะ ข้างบนก็เป็นมันนะครับผม รอบที่ 2 นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะปลูกพร้อมกับที่หว่านข้าวนะฮะ พื้นที่ก็ประมาณ 2 งานนะครับผม 2 งาน 80 ตารางวานะครับ เนี่ยฮะ ขนใส่รถเรียบร้อยนะครับผม เกี่ยวก็ 1 วันครึ่งนะครับ สามคนนะครับ สามคนเกี่ยวทั้งวัน แล้วก็วันก่อนก็แม่บ้านเขามาเกี่ยวนะครับ ได้นิดหน่อยนะ ก็ตีไปประมาณ 1 วันนะครับผม ถ้าเอาจริงนะครับ พื้นที่ประมาณนี้จะได้กี่กระสอบนะ โอเค เสร็จแล้วเราก็แวะชมมันสำปะหลังครับ เมื่อวาน ใส่ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ตรงนี้ก็รอ เดี๋ยวสีข้าวเสร็จแล้วก็มาไถปลูกตรงนี้ต่อนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา เดี๋ยวดินแห้งก่อน วันนี้ก็วันที่ 24 24 หรือ 25 เดี๋ยวไปดู 24 ครับวันนี้ วันอาทิตย์ 24 เดือนพฤศจิ 2567 นะครับ โอเค ขนเสร็จแล้วเราก็ไปเกี่ยวข้าวเหนียวต่อนะครับ แล้วก็ค่อยสี โอเคครับผม ปิดฤดูกาลเก็บเกี่ยวนะครับ ก็ข้าวดำ 7 กระสอบนะฮะ แล้วข้าวเหนียวก็รวมกันเป็น 14 กระสอบ ก็ไม่ได้ถ่ายตอนเกี่ยวให้ดูนะ เกี่ยววันนี้ครับ สีวันนี้เลย เสร็จเมื่อกี้ครับผม ได้ประมาณ 14 กระสอบครึ่งนะครับ โอเคครับผม ขอให้มีความสุขในการทำงานนะครับผม ขอบคุณครับ